สวัสดีครับ ผู้ประกอบการสถานที่พักโรงแรมเกสต์เฮาส์และก็อพาร์ตเมนต์นะครับทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสถานการณ์ของโควิด -19 เนี่ยเริ่มบรรเทาลงนะครับ วันนี้เราเริ่มเห็นแสงสว่างในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วนะครับ แล้วผู้ประกอบการหลายท่านเนี่ยวันนี้เองเนี่ยก็อยากจะเปิดแล้วแหละ เปิดที่พักของเราแล้วนะให้กับนักท่องเที่ยวของเรานะครับ แต่หลายท่านเนี่ย อาจจะเจอปัญหาว่าที่พักของเราเนี่ยไม่ได้ใช้มาในระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมานะครับ มันจะมีปัญหาเรื่องของไรฝุ่นบ้าง ในเรื่องของ คราบสกปรกบ้างที่ไม่สามารถที่จะนำกลับมาใช้ใหม่ได้แล้วนะครับ วันนี้เองเนี่ยเลอรีนอยากจะนำเสนอนะครับสินค้าของเรานะครับ ซึ่งมีคุณภาพที่ดีแล้วก็ราคาไม่แพงเนี่ยให้กับผู้ประกอบการทุกท่านนะครับ วันนี้เองเนี่ยเรามาดูกันว่าสินค้าของเลอรีนของเราในเกี่ยวกับเครื่องนอนของโรงแรมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับที่เราอยากจะนำเสนอนะครับ หลักๆเลยเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของที่นอน Gen 1 นะครับที่นอน Gen 1 ของเราเนี่ยเป็น Pocket Spring นะครับซึ่งมันมีความ พรีเมียมแล้วก็มีความนุ่มสบาย แล้วก็ราคาก็ไม่แพงมากนะครับ องค์ประกอบถัดมาที่เราอยากจะนำเสนอก็คือในเรื่องของหมอนของเรานะครับ หมอนของเราเนี่ยเป็นหมอนโรงแรมอย่างแท้จริงนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็หมอนของเรารับประกันได้ว่าซักได้ทุกใบนะครับ และนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ อยากจะแนะนำก็คือหมอน King Size นะครับของเราเนี่ยก็คือ 2 ใบ แล้วก็หมอนใบเล็กนะครับ อีก 2 ใบในห้อง1 1 1 ที่นอนนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยอีกหนึ่งองค์ประกอบก็คือในเรื่องของปลอกผ้านวมแล้วก็ไส้ผ้านวมนะครับ อยากจะแยกปลอกแล้วก็ไส้ผ้านวม เพราะว่าสะดวกในการซัก แล้วก็ช่วยประหยัดงบประมาณให้กับผู้ประกอบการด้วยนะครับ สำหรับท่านที่สนใจเรื่องของเครื่องนอนของโรงแรมนะครับจากเลอรีนนะครับ หากสนใจสามารถทักทายเข้ามาได้นะครับ ในช่องทางหลาย ๆ ช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของแฟนเพจนะครับ LEREEN BEDDING หรือว่า Line แอดนะครับ Line แอดเลอรีนนะครับ แล้วก็ www.lereen.com นะครับ เลอรีนผู้เชี่ยวชาญเรื่องการนอน